นี้เริ่มแล้ว
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
คลองโอตารุ
คลองโอตารุ
เมื่อก่อนมันคือคลองแสนแสบ
ไม่ใช่ มันมีนกเป็ดน้ำอยู่ตรงโน้น
เราอยู่โอตารุมากินหอย
ไกลมากเลย
ฮาโกดาเตะ
เรามา
ฮะเออฮาโกดาเตะ
กินกุ้งบิเอะ
อืม
เรา เราต้องตั้งสติดีๆ กับแก๊งนี้ เรามากินหอยโอตารุ
โอตารุ
โอ๊ย
โอตาเตะ
โอตาเตะ
อันนั้นนะ
ฮาโกดาเตะ
หอยโอตาอะไรนะ เอาใหม่ดิ
หอยฮาโกดาเตะ
หอยฮาโกดาเตะกุ้งบิเอะ
ไม่ใช่
แล้วก็ไปเที่ยวเมืองโฮตาเตะ
บีบีอี
อืม มีคุณลุงเขาอยากเข้ากล้องกับเรา เฮ้ยแปลกอะเด็กเกาหลีทำไมแบบเป็นพี่น้องกันต้องใส่เสื้อผ้าเหมือนกันไม่ใช่ฝาแฝดทำให้เราเข้าใจผิด
ตอนเด็กๆเราก็
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ องศา พระอาทิตย์ยังคงทำงาน พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน อันนี้เราเดินย้อนกลับไปจริงๆเราต้องไปถ่ายจากสะพานโน้น ซึ่งเรามาถ่ายกันตั้งแต่เมื่อเช้าละ นี่มีสองพี่น้องถ่ายรูปให้กัน น่ารักเชียว ข้างๆคลองเขาก็จะมีดอกไม้ สวยไหม พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ ดอกไม้ก็เลยยังไม่หุบ
ไม่เกี่ยว
ดอกไม้ ดอกไม้ก็ยังบานหน้าก็บานค่ะ
ไม่เกี่ยว
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวตรงนี้คงโรแมนติกมาก เพราะว่าแฟนเดย์เขามาถ่ายที่นี่ วันนี้กิจกรรมของเราก็คือตอนเช้าเราไปตลาดปลามา แล้วก็กินหอยสดนะคะ หอยนางรม หอยเชลล์ ข้าวโพดดิบ อะไรอีกอะ คือเรากินค่อนข้างเยอะเมื่อเช้าแล้วเราก็ใช้เวลานั่งรถไฟมาที่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็มากินราเมง กินข้าวหน้าเนื้อ เสร็จจากนั้นเราก็ไปกินไอติม กินเมลอน แล้วเราก็ยังคงกินต่อเนื่องนะคะ เราไป Music Box Museum แล้วก็ออกมากินเค้กนะคะ กินน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล เป็นช่วงเบรก แล้วเราก็ใช้เวลาเดินมาอีก สิบห้า นาที เมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งจะกินปลาดิบ กินซาซิมิกันเสร็จ เราก็ออกมา ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับเข้าซัปโปโร เหนื่อยมากกับการกิน วันนี้เป็นวันชิลๆ เราตื่นสายได้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้เราจะไปกัน ไปกันที่
เกิดเดินเกี่ยวขากัน
หืม
ที่ไหนคะ
ไปไหน
พรุ่งนี้
ซัปโปโรอ๋อพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ซัปโปโร
โรงเบียร์
ลงไม่ใช่
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ลง
เอ้ยไม่ใช่โรงงาน
ลงเบียร์นี่แอลกอฮอล์ยังตกค้างในร่างกาย
<laughs> โรงงาน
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 ช็อกโกแลต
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 อ่า อันนี้ก็จะมี
จริงๆอยากให้กินเบียร์เลยรู้สึกระบมหัว
อืม
อยากกินอีกเหรอ
ไม่
คนนี้นะคะคนนี้เป็นคนดื่มเบียร์
ปวดหัวเหรอ
แต่คนนี้จะเป็นคนมึนหัวแทน เพราะว่า
ใช่ใช่มึนหัวมาก
เพราะว่า เพราะว่าโดนอะไรนะคะไหนสาธิตสิคะ สาธิตสิคะ
ไม่ไม่
สาธิตสิคะ
ไม่ไม่ไม่
ทุกคนอยากเห็น
ไม่ได้เดี๋ยวกินเบียร์ก่อน
ไม่ได้
อืม
ไปฉี่รถที่นอนนะ
โอ้ถึงว่าเมื่อคืนฉี่รถที่นอน
อ่า
มา
สวยนะตรงเนี้ย ลมเย็นน้ำใส ข้างหลังก็เป็นภูเขา ข้างหลังเป็นภูเขา อากาศดีมากเลยหน้าร้อนเนี่ย หน้าหนาวบ้านเรานี่ยังอุณหภูมิไม่ได้เท่านี้เลยนะ แปลกไหม ที่นี่หาซื้อน้ำแข็งก็ไม่ได้ด้วย ไม่มีขาย ไม่เหมือนบ้านเรา ทุกสิ่งอย่าง อ่า นี่ ใคร อยากเข้าห้องน้ำ ไปละหนึ่ง ไปละหนึ่ง
เข้าจ้ะ
นี่ไปอีกหนึ่ง อ่ะไปกันหมดเลย กลิ่นได้ไหม
กินไม่ได้
กลิ่นไม่ได้เพราะว่า Korea group เพิ่งออกไปกับ Chinese group
กลิ่นแบบ
เราเข้ากับเขาไม่ได้หรอก คุณลุงคนนี้เล่น
ห้องน้ำที่ที่ห้องห้องอ่าร้านอาหารเมื่อกี้อะดีงาม
คุณลุงคนนี้เขาเล่นดนตรี เขาเรียกว่าอะไรแบบเนี้ย เปิดหมวกเหรอ
ค่ะไม่รู้
ไม่ใช่แบบเขามีนี่มีอย่างนี้ แต่ว่า สวยงามมาก บรรยากาศดีอ่ะ ใครที่จะจีบใครแนะนำให้มาที่นี่นะ ทำไมต้องยืนแอ่นขนาดนั้นนะ
แก แกใส่ตูดฉันเหรอ
<laughs> ตรงนี้มันดูโรแมนติกดีอ่ะ นี่คือหน้าร้อนนะ ถ้าหน้าหนาวนี่จะโรแมนติกมากกว่านี้
เวนิส
มันคล้ายๆเวเนเชียนไหม แต่เวเนเชียนมันต้องมีท้องฟ้าข้างบนแบบนี้ ซึ่งวันนี้ท้องฟ้าก็สวยนะ
อะไรอ่ะ
ใช่ค่อยขึ้นเรือแค่นั้นแหละ การล่องเรือ เขาเรียกเรืออะไรอ่ะแบบเนี้ย
กาโดล่า
กันโดล่าใช่ไหมล่องจากแค่สะพานตรงนี้ ไปแค่เกือบสะพานตรงนู้นที่เราเดินมา
ไม่ถึงดีด้วย
อ่าไม่ถึงดีด้วย
ขับรถก่อนกลับเรือมา
นะแล้วก็กลับเรือมาเพราะว่าถ้าข้ามมุดใต้สะพานนั้นไปมันไม่มีน้ำละมันจะเป็นตลาดที่เราไปเดินมา คือเดินได้ทั้งวันนะคะของกินเยอะมาก ราคาบางร้านก็จะถูกแพงต้องต้องเดินสำรวจก่อน เพราะว่าวันนี้จริงๆเราไปที่ร้านเค้กอะ จริงๆร้านเค้กถ้าซื้อกลับชิ้นละสามร้อยแปดสิบแต่เราไปนั่งกินชั้นสองคาเฟ่ของเขา เซตสองพันสี่ร้อยเค้กสามชิ้นน้ำสองแก้ว ลองคำนวณแล้วมันตกประมาณเกือบเกือบสองพันเยน เสียค่า service ไปประมาณ
ยิ้มไง
สองพันหกร้อยสิที่เราจ่ายไป
ก็ให้บอกให้ทำหน้ารักกันเนี่ยรักกันมากดูหน้าดิ
เสียเปรียบไปประมาณ หกเจ็ดร้อยเยนประมาณนี้ ก็เป็นค่า
ก็ยิ้มไป
ค่า service แล้วกัน service charge เพราะว่าที่นี่เขามีพนักงานคนไทยมาต้อนรับเรา
ไม่มีบังเอิญ
เราบังเอิญมากเลยเนาะ เราแบบน้องเขาแบบคนไทยหรือเปล่าคะ ก็เลยบอกว่าใช่พี่คนไทย ตรงนี้จะมีเรือแค่สองลำนะคะ ไปกลับ แล้วก็จะมีนู่น นักท่องเที่ยวยืนต่อแถวค่อนข้างยาวเหมือนกัน คือถามว่าถ้านั่งที่นี่กลับไปนั่งเวเนเชียนที่มาเก๊า เวเนเชียนมาเก๊าดูจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะ ตรงนี้มันสั้นๆมากเลยระยะทางแค่ประมาณสองร้อยเมตร ไม่ถึงด้วย
มันทำให้ฉันไม่นึกถึงอะไรเลยต้องหาย
ร้อยเมตรเองอะ แปลกมาก แต่ก็นั่งกัน
ไม่รู้กินหอยหรือเปล่าวะหอยนางรม เต่าไม่รู้
คนนี้ คนนี้เป็นไรคะ กินหอยนางรมแล้วแพ้
ไม่แพ้
มันน้อยเกินไป
ไม่รู้เวียนหัว
คนนี้บอกเวียนหัว
แต่หายแล้วตอนนี้หายแล้ว
แต่อาการเวียนหัวของเธอทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตของของทริปนี้แล้ว เธอเช็คอินทุกห้องน้ำเลยค่ะวันนี้
ท้องเสียค่ะตอนนี้
เธอเช็คอินทุกทุกทุกจุด ที่มีป้ายว่า toilet
กูเข้าแม่งทุกอันเลย
พูดไม่พอค่ะ พูดไม่พอค่ะกำปั้นมานี่แล้วค่ะ
เราขอโทษ
อ่า นี่คือทางเดินไปสถานีตรงไปข้างหน้า ระยะทางพอประมาณนะ แต่การเดินกลับมันจะเหนื่อยมาก เพราะมันเป็นการเดินขึ้นเนิน เมื่อเช้าเราเดินมาเราไม่เหนื่อย เพราะเราเดินลงเนิน นะคะ นี่เราจะเห็นสุภาพบุรุษที่แบบว่า ใส่ฟิตฟิต นะคะ ถ้าคนไหนใส่ขาสั้นเราจะเห็นห่อหมกเขา ใช่ไหม แต่คนนั้นเขาไม่หันห่อหมกมา เราอยากเห็นห่อหมกเขามาก และอยากให้เพื่อนๆเห็นด้วย เซ็กซี่มาก เขาจะเป็นคนลาก เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เป็นแบบรถลากเหมือนที่พวกแบบอาซากุสะหรืออะไรอย่างเงี้ย ฮะ อ้าว ฉันชอบกินปลา ห่อหมกปลาไง
โอเคโอเคโอเค
อืม แต่ว่าตกเย็นแล้วมองไม่ค่อยเห็นน่ะ ต้องกลางวัน อาม่า อาม่าถอยไปเดี๋ยวอาม่าตกบันไดนะเนี่ย เธออาม่านี้ฉันคุ้นๆน่ะ เราเจอเขาตรงไหนไหม
ไม่ไม่เจอ
หนูน้อย พอตกกลางคืนคนจะเริ่มมาตรงนี้เยอะกว่ากลางวันนะคะ เพราะว่าจะมีไฟ เดี๋ยวจะมีไฟเปิดตรงตึกอาคารตรงนี้อาคารริมคลองเนี้ยค่ะ เราไปซูมดูเพื่อนเราใกล้ๆหน่อยสิ
เอ้ย เดี๋ยว หันมาก็ได้
โชว์พุงมากเลย
ได้ยินใช่ไหมว่านางโชว์พุงมากเลย ไปสำรวจแถวนะคะ แถวยาวมาก กล้องอันนี้มันไกลไปหน่อย มันเป็นเลนส์วาย ที่มารอเนี่ยรู้สึกจะเป็นทัวร์จีน Chinese Group นะคะอ๋อตีน้อยน่ารักอ่าน้องเกาหลี น่ารักไหม ถอยไปอีก ถอยไปอีก อีกสองก้าวตกถนนละ ถอยลงไป ไป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ข้ามกลับ เรากลับกัน พอไหม
ไม่ได้มุมนี้
อ่าอยากได้เหรอ
เห็นอะไรไหมตรงเนี้ย
ไม่รู้ไม่เห็นมัน
นั่งนั่งยองๆลงไปก่อน
อะไร
ไม่เบนนั่งยองๆตรงเมื่อกี้ แล้วให้ต้นมายืนที่เราอ่ะ เราก็ถ่ายสองคนเนี้ย ตรงเนี้ยคือมุมกล้องมันจะได้เหมือนยักษ์ อันนั้นก็จะเป็นคนแคะ เหมือนมากจริง
จริงเหรอ
อ่า มันมันเป็นเลนส์วายไง แล้ว แล้วเธอมาอยู่ตรงริมอ่ะ เออ นั่นแหละ เนี่ยเนี่ยต้นต้องอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนานาตัวแบบบิ๊กบึ้มมาก
เออ
เออ เอามือกดลงไป นั่นแหละ เดี๋ยวเรามารอไฟเขียวเราจะข้ามเดินกลับไป พาไปดูตรงตอกเล็กๆ ถ้าใครมานะคะ เดินตรงมาจากสถานีเรื่อยๆ จนมาถึงทางจะไป ทะเล มันจะมีขวามือเดินเลนขวามือมาจะมีร้านอาหารที่เมื่อเช้าเรากินกัน รสชาติไม่เค็มอย่างที่คิดนะคะ และค่อนข้างอร่อย และเยอะมาก เรากินราเมง ชามใหญ่มาก
อืม
อ่า ไฟเขียวแล้ว เดินได้ เดี๋ยวเราจะรีบพาเดินไป
เป เปบ้าอังกะมอ
เจอคนจีนเยอะแยะเลยอ่ะ แปลไม่ออกพูดอะไรกันก็ไม่รู้ อ่า ถ้าใครมาที่นี่เราเจอเบอร์เกอร์คิง ใครเป็นแฟนคลับเบอร์เกอร์คิงแนะนำให้กินนะ เพราะว่าเบอร์เกอร์คิงที่นี่ถูกมาก เมื่อเช้าซื้อน้ำหนึ่งแก้ว เป็นเมลอน float เมลอนโซดา float แค่ร้อยเยน สามสิบบาท ราคาถูกกว่าบ้านเราอีก ถ้าเป็นเบอร์เกอร์เซต นะคะ ก็จะประมาณ แปดร้อย เยน แปดสามยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ ที่บ้านเราก็ประมาณ สามร้อย up สามร้อย up ในที่นี้คือ สามร้อยแปดสิบห้า สามร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สี่ร้อย กว่าอย่างนี้นะ อ่า แต่ที่นี่คือราคาประมาณ แปดร้อย เยนถึง เก้าพัน เอ่อ เก้า เก้าร้อยแปดสิบ เยน ก็ประมาณ พันหนึ่งอะ เซ็ตละไม่เกิน สามร้อย อ่า มีอาหารทะเลเดี๋ยวพาแวะดูก่อน เมื่อเช้าเขาแช่ของเย็นของสดตรงนี้เยอะแยะเลยนะ ข้างในก็จะเป็นแนวแนวแบบซีฟู้ดสดนะคะ อ่า เราไม่เข้าไป นะคะ แล้วก็จะมี ตรงนี้ มาเรื่อยๆ แล้วก็มีที่นั่งกินข้างใน มีตอกข้างบน นะคะ จริงๆเราสามารถเดินเข้าซอกเล็กๆเมื่อกี้ข้างในได้ มีร้านอาหารเยอะแยะเลย ไฟเขียว เราต้องรีบเดิน รู้สึกคนเดินผ่านไปเมื่อกี้หน้าตาดีอะ หน้าตี๋ตี๋ เมื่อกี้คนที่เดินผ่านไปหน้าตาตี๋ตี๋
บอก บอกในกล้องหรือบอก
บอกในกล้อง ถ้าใคร
เดินตามไป
ได้ยิน ได้เหรอทำได้ปะ
ได้ปะ
<laughs> ทำได้ปะ จะได้ยินเสียงหายใจดังนิดนึง
ได้
เพราะบอกว่ามันคือการเดินขึ้นเนิน มันเหนื่อย
มันเหนื่อยให้ดูจากสภาพ
ทุกคนวันนี้เป็นไงมั่ง
อันนี้ อันนี้เมายังสะอึกอึกอึกอยู่เลย
มะ
ฝั่งโน้นเป็นพิซซ่าฮัท
บายมา
นะคะ มีพิซซ่า
เค เอฟ ซี ข้างหน้า
ข้างหน้าก็มีเค
แล้วมีเบอร์เกอร์
แป๊บแป๊บ
เอฟซีมีลอสัน
คิงที่สถานี
อืม
เหนื่อยแล้วเหรอ ไหวไหม
เนื่องจากวันนี้เสียน้ำไปเยอะ
เขาบอกว่าให้ ให้กินน้ำเยอะๆจะได้
จะได้
สำเร็จหลายๆครั้ง
สำเร็จอะไร
ขี้นั่นเองอะ
<laughs>
แต่ผักไม่กิน
นี่ไงกินผักไปแล้วตั้งจานหนึ่ง
เอ๊ะเราได้ยินเสียงระฆัง มันคือหนึ่งทุ่มตรงมะหรืออะไรอะ
รถไฟที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ ตรงนู้น อ้าว แล้วรถไฟที่เขาโชว์เมื่อกลางวันไปไหนละ
ก็เอาไปเก็บแล้ว
อ๋อเด็กไปขอ
อืม คือตรงนั้นมันเหมือนเป็นสถานี ไม่ไม่ใช่สถานี มันเป็นรถไฟจำลอง เป็นมิวเซียมหรืออะไรสักสิ่งหนึ่งอะ ตอนกลางวันมันจะมีแบบ เหมือนรถไฟในสวนสนุกของเล่นอะ แล้วเด็กๆก็ไปนั่งกัน ซึ่งรางเขาว่าทำมาถึงตรงนี้เลยนะ Welcome to Otaru เห็นไหมเห็นไหม นะคะ ก็จะมีรางรถไฟ ซึ่งจริงๆไม่มีรถไฟวิ่งหรอก
น้องเคยวิ่งแล้วเขาจะทำทำไม
นะคะ เพื่อความปลอดภัยเราอย่าเดินตามหลังนานา เพราะว่ามันเป็นเนิน <laughs> อ่า ใครจะแวะลอสัน
เหมือนเป็น
ลอสันที่ญี่ปุ่น สิ่งที่เราจะทำก็คือเราแวะเข้าไปเพื่อที่หนึ่งทิ้งขยะ สองเข้าห้องน้ำจบแล้วค่ะ แค่นี้แหละ ลอสันกับเซเว่นหรือไม่ก็แฟมิลี่มาร์ทนะคะ คือที่ญี่ปุ่นอ่ะดีตรงนี้ตรงที่แบบ ปวดตรงไหนก็ได้ตรงนั้นเลย เพราะว่ามีห้องน้ำทั่วไป แล้วห้องน้ำค่อนข้างสะอาด
เนี่ยปวดแล้วเนี่ย
เหมือนกันเดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวเราไป รอที่สถานี
อ๋อโอเค
เราไปดูรอบรถไฟกัน ถ้า ถ้าใครขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟทุกขบวนเขาจะมีห้องน้ำ แต่ว่าสภาพเก่าใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามรถอะค่ะ ถ้าเป็น limited ก็จะอีกแบบนึง แต่ถ้าเป็นแบบ เจ อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดและกว้าง
เคยเจอห้องน้ำสมัยโบราณมาแล้วที่มันจะต้องเดินแล้วก็เดินหน้าเข้าไปเลยไม่ต้องหันหลังกลับ
อ่า อันนั้นคือรถไฟสายฟูโรโน
คุณปู่
รถไฟคุณปู่ที่ทำให้เราตกรถ
ปู่
เจ อาร์ เสียเวลากับตรงนั้นไปประมาณ
สามทุ่ม
เอาเป็นว่า
สี่ทุ่ม
เราควรจะถึงซัปโปโรวันนั้นน่ะ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มยี่สิบห้า เราถึงซัปโปโรห้าทุ่มครึ่ง
ถึงบ้านเที่ยงคืน
ถึงบ้านเที่ยงคืน
นอนตีหนึ่ง
ไม่ใช่เที่ยงคืนธรรมดาด้วย เราเดินหารถเมล์กัน แล้วรถเมล์มันหมดไปแล้ว
อดเมาเลย
เราก็เลยต้องไปซับเวย์
โกะมาก
ไม่เป็นไร มันต้องมี มันต้องมีอะไรที่แบบให้เราลำบากแบบนี้ เอาไว้ให้เรากลับไปคุยกันต่อ
ไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรเลย
ให้เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ในที่ญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยเจอคืออะไรคะ
เพื่อนทิ้ง
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณจะได้
พรุ่งนี้อะ
<laughs> เดี๋ยวคุณจะได้รับสิทธิ์นี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะ
นี้โดนแน่
เดี๋ยวตอนนี้เลย
อย่าอย่านะอย่าทิ้งหนูนะ
เดี๋ยวตอนนี้เลย
ฝั่งนี้สวยนะเนี่ย
ส้มแล้ว
กลับไม่ได้นะ ไหน
ฝั่งนี้สวยนะเนี่ย
ฝั่งไหนคะ
ลงเลย
อ๋อ อันนั้นมันจะเป็นแบบแนว แนวอะไรไม่รู้อะ ตะวันตกปะ
แนวโอตารุ
ไม่ไม่แบบตะวันตกอะ จริงๆ ตรงนั้นมันจะเป็นตอกตลาด คล้ายๆกับถนนที่ชินไซบาชิอะค่ะ ที่โอซาก้า แต่ว่าคนไม่คึกคักเลยเงียบๆ จะคล้ายๆที่คุมาโมโตะที่เราเคยไป เมื่อปลายปี นะคะ ที่คือคึกคักที่สุดแล้วก็เหมาะแก่การช้อปปิ้งมากที่สุดเนี่ย เจี๊ยบเองจะชอบที่โอซาก้า แต่ที่เที่ยวง่ายและสะดวกที่สุด แล้วมีไกด์ส่วนตัวที่น่ารักมากคือที่โตเกียว
ไม่ได้ไปครับ
คือน้องอาสึกะ น้องเป็นคนที่น่ารักมาก ขนาดที่เรามา ฮอกไกโดรอบนี้
เดี๋ยวแวะติ๊กคาเมล่าไหม
น้องก็ไลน์มาบอกว่าถ้าพี่มีปัญหาอะไร ข้อมูล flight บิน
เป็น
ถามน้องได้น้องพร้อม
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
service เสมอ
คือข้างล่างที่เมื่อวาน
น้องน่ารักมาก เนี่ยค่ะ มันโล่งมากเห็นไหม มันไม่เหมือนที่ชินไซบาชิ มันอาจจะหนึ่งไม่ใช่ช่วง high season ช่วงฤดูหนาว
บอกแล้วนางไม่ทำรายการทีวี
นะคะ มันเงียบมาก
นางเป็น consult นะไม่ใช่นาง คือเป็น consult แม่งก็แรง
มีคนนินทาเราค่ะ
เดินนินทา
แรงมาก
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันเป็น consult ดิฉันทำหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับในทีมและบริษัทของดิฉัน
เหรอคะ
นี่ทำเต็มที่ทุกอย่างใช่ไหม
นะคะ ดิฉันต้องเต็มที่
นี่ยังคิดเลยโชคดีนะกูเป็นเพื่อนมันอ่ะถ้าเป็นลูกค้ามันนี่ตบ
<laughs> ถ้าคุณเป็นลูกค้าดิฉันเป็น user ดิฉันดิฉันจะไม่ทำอะไรคุณค่ะ เพราะว่าเราขึ้นชกกันคนละเวทีนะคะ
โอเคค่ะ
รุ่น
คนละรุ่นคนละรุ่น
ซูเปอร์เฮฟวีเวท
นี่เป็นห้างห้างที่แบบ เดินเข้าไปชั้นบนก็จะเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ย ข้างล่างไม่ได้มีที่ให้ช้อปปิ้งเราสำรวจมาแล้ว ด้วยสายตา นะคะ สังเกตว่าที่เราเดินมาจะเห็นตู้น้ำหยอดเนี่ยเยอะมาก ใครที่เป็นคนชอบกินน้ำดื่มน้ำแปลกๆ แนะนำให้หยอด เพราะว่า ตู้แต่ละตู้ราคาไม่ได้ต่างกันมาก ร้อยสามสิบ เยน ร้อยสี่สิบ เยน ร้อยหกสิบ เยน ซึ่งราคามันก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ถามว่าชาเขียวบ้านเราขวด ยี่สิบแปด แพงไหม แพง เพราะว่ามันเล็ก แล้วมันไม่ได้มีหลากหลายให้เราได้ชิม มาที่นี่ชิมให้ครบ กินให้